ทุกคนทุกคน Today Charlie and me only
อุ้ยไปหลอกคนดูทีมงานอยู่กันเต็มเลย
cat. Charlie, you go out?
ไม่กลัว
My go okay. I can hear sleep. Today here <laughs> you why face? I can hear stay.
Yes,
Really?
you can. I'm อันตราย you know ลันก็ไทยสิอันตราย
Underline,
ชาลีอันตราย
underline, underline, underline.
ใครขำตกนรก
ทุกคน I'm here today, here stay, <laughs> here stay.
อ้าวผัก ทำไม
You okay? You okay?
เดี๋ยวนี้ผมไม่กลัว CCTV แล้วนะครับผม
I want noodle.
เดินยังไม่เคยครบ19เลยโดนใช้นู่นใช้นี่ซะก่อนแล้ว แม่งเอ้ยแต่ก่อนเดินอย่างคล่องเลย อ้าวหายไปไหนวะเดี๋ยวนี้เดิน39
찰리 김치.
I know ไอเนี่ยไอกำลังหยิบให้ยูอยู่เนี่ยรู้ทันหมดแล้วกะละมังกะละมัง
잠깐만, 잠깐만, 깔라망 no.
แต่ก่อนน่ะ
잠깐만, 잠깐만.
เดินไปไหนยังคล่องตอนเนี้ย
김치 thank you ขอบคุณค่ะ
เดินไม่ถึง49นะครับเพื่อนๆไม่ได้พูดเล่นนะเดิน49ชาลีชาลีเดิน59กิมจิกิมจิเดิน59โอโอวันดิงดิง
โอ้อร่อยทูน่าอร่อย
อ้าวยูใส่หมดเลย
I don't know.
อ้าวคุณเพิ่งด่าผมเองว่าใส่หมดทำไมอ้าวใส่หมดเองว้าวกูดกูดกูด